ซื้อหน่อยมะเขือยาวนะครับ3ลูกโอเคเรียบร้อยท่านผู้ชมครับมะเขือยาวอยู่นี้เรียบร้อยเราไปทำมะเขือยาวผัดหมูสับปลาเค็มกันครับผมก็ปลาเค็มที่ทอดหอมๆซะหน่อยท่านผู้ชมดูอัตราส่วนเอาเองแล้วกันนะครับ มะเขือยาวของเรา มะเขือเนี่ยมีอุปสรรคกับเราอย่างหนึ่งคือถ้ามันไม่ร้อนจัดมันก็จะดำ นะครับเพราะฉะนั้นเปิดไฟแรงตรงนี้ได้น้ำตาลทรายครับท่านผู้ชมครับ ที่มีควันแบบนี้คือความชื้นที่เราใส่ลงไปทำให้มะเขือเราสุกเขียวครับ หน้าร้อนแบบนี้เนี่ยก็จะเอาผลไม้นี่แหละครับมาใส่กับส่วนผสมที่เป็นไส้ครับแล้วก็ทานเป็นของว่างกันเมนูที่2ครับเป็นม้าห่อท่านผู้ชมครับหน้าม้าห่อเนี่ยท่านผู้ชมเวลาทำได้แล้วก็จะไปทำสาคูไส้หมูข้าวเกรียบปากหม้อได้เลยนะครับ สัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทยวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายนเวลา 8 นาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง 32